สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างจำลองคุ้มน่วมครับ หรือช่างน้อยครับกำลังติดบัวครับ ด้วยเครื่องมือพิเศษครับนี่ครับ ใช้คีมล็อกบัวให้ติดกับฝาบนแล้วก็ยิงตะปูครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยม 4 ลิ้นชัก 4 บานเปิดครับ ลักษณะทรงโบราณครับ มีบัวล่างบัวบนแล้วก็มีขาตุ่มนะครับ ด้านในก็มี2ชั้นครับ ลิ้นชักนี่ก็ใส่รางเหล็กครับ สีขาวครับ นี่ครับฝีมือของช่างจำลองครับ ด้านล่างด้านข้างก็เป็นบัว เป็นลูกฟักนะครับ มีบัวแล้วก็มีลูกฟัก2ลูกครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ ตอนนี้กำลังติดบัวด้านข้างแล้วครับ ติดก็เนี่ยครับ กว่าจะติดได้ก็ต้องมีการรอปากไม้ตัดปากไม้ครับ แทบจะไม่มีกาวอุดเลยครับเพื่อนๆ วิธีการทำครับ เนี่ยครับเข้าปากไม้เนียบเลยครับ ด้านในก็สวยครับ โครงสร้างแข็งแรง ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม้สักที่นำมาผลิตเป็นไม้อายุประมาณ 45 ปีครับ เป็นไม้สักที่ปลูกมานานแล้วครับเพื่อนๆ อายุมากยิ่งดีครับ ไม้สักครับ แต่อายุมากก็จะแพงกว่าไม้อายุน้อยนะครับ ความใหญ่ก็เช่นกันครับ ไม้ที่นำมาทำครับ ถ้าแผ่นเล็กก็จะถูกกว่า คือต้นเล็กก็จะถูกกว่าครับ ความยาวไม้ยาวก็จะแพงกว่าครับ วัตถุดิบนะครับ บางทีต้นทุน การทำเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันครับ แล้วก็ความยากง่ายด้วยครับ ใช้เวลาหลายวันอะไรทำนองนี้ครับ อย่างตู้สี่เหลี่ยมหลังเนี้ยครับ เพื่อนๆว่าใช้เวลาทำกี่วันครับ คู่หนึ่งเนี่ยคือ2หลังเนี่ยครับ ถ้าช่างไม่มีความชำนาญผมบอกเลยครับ2หลังนี้ก็ขั้นต่ำครับ 15 วัน ถ้าคนไม่เคยทำเลยให้1เดือนครับ แต่พวกเราทำใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ 10 วัน คนเร็วก็ใช้เวลาไม่ถึงนะครับ เป็นอย่างมากจริงก็ 6 วัน 5 วันเนี่ยครับ แต่บอกเลยว่าทำยากครับ ตู้4ลิ้นชักเนี่ย แล้วก็4บานเปิดนะครับ งานมันเยอะครับ ด้านข้างก็เป็นลูกฟักด้วยครับ ด้วยความฝีมือปราณีตด้วยครับ จึงทำให้ราคาสูงกว่าที่อื่นนิดหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สวัสดีครับ